ตัวนี้เป็นรถดำนา8แถวยันมานะครับผม VP 8เบนซินเครื่องยนต์2สูบแรงม้า 20 แรงม้านะครับผม ไป เครื่องยนต์เบนซิน2สูบนะครับ ตัวนี้สวยๆไมล์300 ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้มีถังหว่านปุ๋ยให้นะครับ หัวดำ VP ช่วงล่างปรับระดับได้นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม หัวดำโคตรสวยนะครับ พร้อม service ให้นะครับผมนะเนื้อตัวสวยๆนะครับ นี่นะครับผม ฝากไว้นะครับกับรถดำนา VP 8เบนซิน คูโบต้า VIP Welstar ดีเซล 8 แถวนะครับผมตัวนี้มือสองญี่ปุ่น พร้อมให้บริการแล้วนะครับผมมีที่หว่านปุ๋ยด้วยนะครับขับเคลื่อน4ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ 20-25 แรงม้านะครับผม ไมล์300 ชั่วโมง อีกคันนะครับกับคูโบต้า 8 แถวดีเซลนะครับผม ตัวนี้เป็นเวลสตาร์นะครับผม มีที่ไว้ปุ๋ยด้วยนะครับ พร้อมออกเดินงานนะครับ SPD นะครับ68เอ้ย SPD 8 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบนะครับ ตัวนี้ไมล์200 ชั่วโมงนะครับ